เราซื้อแล้แสบอยู่เ้ยพี่น้องเอ้ยแต่พอไนะโหนานี่พอไข่ปกติกินอยู่แล้วเมงปลาส่งนวยเขากับปลาจำโอ้ยคุณคุณกโโอ้เกิไป

มม่เคยยินจากบ้านมันนี่เป็นรั้นเล็กเลยเลยจะเสียวลงได้มันโอเคใหญ่เนาะโอ้นี่สุกแล้วสุกแล้วชิ้นหมูชิ้นหมูกระดูกคังนี่โอ้ยหัวหน้านี่มาชิซนเีโอมีแซ่บไรแซ่บไรแบบนี้แหละ กินกับสี่คุณอยู่นี่กินกระดูกคางหมูกับมีกับไข่อีกโอ้ยกินแบบโบลิเกงใจเลยเนอะ <c oughs> กินนำคุณรอนนเนี่ยกินเนี่ก็แซบเมื่อนอจีนูนอจังบูสิบอ๊กกินนำคุณรอเรากินน้อยเดียวกระอิมแล้ะมีนี่กระดาษ หน้าตาก็ดีขนาดปแสบเท้แสบมาหน,นึ่นงศูนย์ปัจจนบอนเป็นไหมหนึ่งหน,นึ่งหน้องศูนย์หนี่งกินย์นนจับเลยโอ้ยหลายโอ้ยโอ้ยมึงกำมือเลยแม่ <c oughs> ถ้เขาค่อยๆยังอารมณ์เฟนเพจเลยอิตตุนกินยังโม่บืนเลยอ่ะยังดุ้างเ้อนะจวดๆกันแซบๆบ่นี่เบงหน้าตากาโอ้ยตัวซีโอเคเลยจีนมันเห็นแซบเลยนะเข้มเบียร์สุมแซบสุกเลยนะโอ้ยมนเปึงคุณสวยตัดเส้นไล้มเป็นหล่อเน้ อืมแบบนี้เลยเมนียวหักเนาะ <c oughs> นตุกะภาพต่างหากนี่เอาไปภาพต่างหากข่ายววัดูเนี่ยดมจภาเข้ากันแล้วจะจิงพไม่้ีห้าาพเลค,คนถ <c oughs> ่ายัววีดูแล้วไปภาตัดออกเสียงโอ้่ส หอนก็หอนด้ยมกมกุยงอุยงเปยยจโอนี่นโอ้ยน้าตาดีขนาดแซ่บนะ มาเด้อกินน้ำเดอทุกคนกินข้าวแรงน้ำข้าวต้มกุ้งืน้ำกอมึงก็กินแบบผมเลยเก่งใจเลยนะ má kìm con lăng cầm đỡ đưa phun <laughs> <YouTuber. cười> <laughs> <laughs> นะต็มนีเลยเป็นแซ่บแซ่บเรื่คนดีอยู่ไลสุดนะอยู่ que <coughs> sabe <coughs>

오, 뭐 하러 가야 되냐? 뭐 하러 가야 되냐? 뭐 하러 가야 되뭐야뭐야 되냐? 뭐 하러 가야 되냐? 뭐 하러 가야 되냐? 뭐 하러 가야 되냐? 뭐 못어어 어때요? in rồi Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp 저거는네안 음. <laughs> 지켜 <laughs> 와.

เสร็จแซ้บเสรเดอ้อพี่น้องวันนี้คลิปนี้ก็คือจบแค่นี้เนะเาะแล้วพบก,กันกับคลิปหน้าเดอ้อ